ขอให้คนที่เห็นคลิปนี้จงเป็นคนที่พระแม่กาลีเลือกที่จะให้พร พระแม่กาลีกำลังอวยพรความรักให้แก่คุณ เพราะไพ่ที่คุณได้คือ วิชวามาตา โอ้โห ขอพูดอีกรอบหนึ่งว่าตอนนี้มันเป็นเดือนในเรื่องของมีนาแล้วกำลังจะ หมดในช่วงของการที่หลายคนเนี่ยรู้สึกว่า ทำไมคุยแล้วไม่ได้คบทำไมคุยแล้วสานสัมพันธ์นานจังเลยทำไม สถานะยังไม่ชัดเจนครับพี่หมออ๋อพี่จะขอพูดอย่างนี้ค่ะว่า ตอนนี้นะใครที่รู้สึกว่า ใจนะ ถ้าคนเนี้ย โอ๊ย ไม่ไหวละ พอละ แต่เดี๋ยวหลังจากเนี้ย คุณจะเริ่มเห็นอะไรบางอย่างในตัวเขาที่มาทำให้คุณรู้สึกว่าสถานะต่างๆเนี่ยมันเริ่มชัดเจนมากขึ้น มันเริ่มเห็นผล มันเริ่มเห็นอะไรบางอย่างในช่องทางของการที่มันจะไปต่อได้มากขึ้น แต่ใครตอนนี้ที่โสดนะคะ ขอให้ คุณน่ะ back to basic ก่อน กลับมาอยู่กับตัวเองแป๊บหนึ่งแล้วลองถามตัวเองว่าสุดท้ายแล้วเราเนี่ยมีความสุขกับการมีคู่จริงๆหรือเปล่า แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณต้องการคู่แบบไหน ขอให้คุณจงมีภาพ imagine ที่ชัดเจนกับตัวเองก่อน ไม่งั้นเนี่ยคู่ที่ถูกส่งมาเนี่ย มันจะงงๆนึกออกปะว่าคนนี้หน้าตาดีนิสัยไม่ดีคนนี้นิสัยดีแต่ว่าทุกอย่างไม่ค่อยตรงสเปคเท่าไหร่ ฉะนั้นคนที่ดูคลิปนี้พระแม่กำลังจะอวยพรความรักให้คุณ คนที่มีแฟนความสัมพันธ์เนี่ย คุณจะได้พัฒนาต่อแต่ใครที่โสด ถามตัวเองว่าอยากมีคู่จริงๆหรือเปล่านะคะฉะนั้นเนี่ย รักตัวเองก่อนถึงค่อยรักคนอื่นนะคะ